พี่ซีฝากถึง ZonZon หน่อย
ฝากถึง ZonZon นะครับผมก็ มาดูคอนเสิร์ตนะครับ Be My Boyfriend นะครับผมรับรองว่า หนูจะมาดูไหมอะหนูต้องมาดูแน่นอนนะครับผมเพราะว่าหนูอยากเป็นศิลปิน <laughs> ก็มาดูกันเยอะนะครับผมรับรองว่าได้เห็นโชว์สุดพิเศษอะไรแบบเยอะมากๆ อะไรที่ซีพฤกษ์ไม่เคยทำนะครับผมก็จะได้ดูครั้งนี้ครับกับคอนเสิร์ตครั้งแรกของซีพฤกษ์ด้วยครับ